ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดต้นสักสนามบินน้ำนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งนี้ครั้งที่ 8 แล้วนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมเข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกินะครับ จะสนุกแค่ไหนเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟกวิน จงเลิศเจษดาวงศ์เชฟประจวบนิรังสรรค์3 2 1 แกงส้มกุ้งผักรวม ไข่ลูกสะใภ้ลาบไก่ยำหมูยอยำวุ้นเส้นโบราณ กิมจิชิเก ผัดไทยกุ้งสด ลาบวากาเมะ Let's go
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 3 ของเรา คุณปุ๊ปั้นเจริญ ได้รับโจทย์เป็นผัดไทยกุ้งสดและลาบวากาเมะ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณปุ๊ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำผัดไทยกุ้งสดกันก่อนเลย เริ่มจากนำกุ้งสดลงไปจี่ในกระทะให้พอสุก แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ จากนั้นนำหอมแดงสับละเอียด ไชโป๊สับละเอียด กุ้งแห้ง และเต้าหู้แข็งหั่นท่อน ลงไปผัดจนสุกและมีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่เส้นจันทร์ที่แช่น้ำเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยผงผัดไทยตราโกกิซูเชฟ ตามด้วยถั่วงอก ใบกุยช่าย กุ้งจี่ และไข่ไก่ ผัดต่อจนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ตักใส่จานเสิร์ฟละครับ รับประทานคู่กับถั่วลิสงคั่วบดละเอียด พริกป่น ถั่วงอก ใบกุ้ยช่าย หัวปลี และมะนาวผ่าซีก โอ้โห คุณผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูแรก และมาต่อกันที่เมนูที่ 2 อย่างลาบวากาเมะนะครับ เริ่มจากนำสาหร่ายวากาเมะที่แช่น้ำร้อน สะเด็ดน้ำเตรียมไว้ใส่ในภาชนะครับ ตามด้วยผงลาบน้ำตกตราโกกิซูเชฟ หอมแดงเจียว หอมแขกซอย พริกขี้หนูซอย และผักชีฝรั่งซอย เคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จานเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ทั้ง 2 เมนูก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
พี่ปุ๊ปัญเจริญ ผัดไทยกุ้งสดและลาบวากาเมะ2จานนี้คณะกรรมการครับเชิญได้เลยครับ
ผัดไทยก็เหมือนทานในร้านอาหารเลยครับรสชาติครบเครื่องครับมีเปรี้ยวหวานเค็มครบครับ
ฮะฮะ ครับ
ส่วนลาบวากาเมะก็น่าตื่นเต้นครับไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
ลาบสาหร่ายนี่นะ อร่อยนะครับนะรสชาติจัดจ้านดีครับ ส่วนผัดไทยลงตัวในส่วนที่ของส่วนประกอบกับน้ำหนักของเส้นที่ใส่ลงไปลงตัวครับ
ผัดไทยก่อนเลยนะครับ รสชาติอันนี้เปิดร้านเลยครับลาบวากาเมะอันนี้เหมือนที่คุณดวิปัตบอกคือ มันมีความสร้างสรรค์มากๆจนแบบเอ้ย เอามาทำได้เหรอ แล้วก็หอมกลิ่นข้าวคั่วมากๆ มันอร่อยมันเจริญอาหารครับ แนะนำเลยครับ
ปรบมือดังๆเลย
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งท่านกับ 2 โจทย์เมนูจากโกกิ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายจะทำเมนูอาหารได้ทันตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ และคณะกรรมการของเราจะถูกใจเมนูของใครมากที่สุด ติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ